สวัสดีค่ะ BLACKPINKxPUBG เปิดตัวแบบตัวแม่ ไพรเวทเจ็ท คนละลำไปเลยจ้า คลิปนี้แอดเอาเรื่องราวของคอนเสิร์ตในเกมครั้งแรกของสาวๆ Blackpink มาให้ดูกันค่ะ ซึ่งตั๋วชมคอนเสิร์ตตอนนี้ทะลุไปกว่า เก้า ล้านตั๋วไปแล้วนะคะ โดยในฉากเปิดตัวสี่สาวที่มาด้วย ไพรเวทเจ็ท มี glitter สุดวิบวับคนละลำไปเลยจ้า ทุกคนมีท่า landing และก็จะมีนางฟ้าองค์หนึ่งจุติบนโลกแล้วเดินได้เลย เก่งอะไม่ล้มด้วย เดินสับสะบัดเลยความลิซ่าเนาะ ลงถึงพื้นเดินสองก้าวแล้วโพสเลยจ้า ส่วนเรื่องกราฟิกคือสวยมากงานละเอียดตั้งแต่เริ่มคอนยันจบเลยค่ะ สวยเลยนะคะสำหรับเกมโทรศัพท์ที่ไม่ได้สร้างมาสำหรับคอนเสิร์ต มีลูกเล่นเต็มไปหมด โดยรวมคือดีค่ะ แสงสีอะไรต่างๆสำหรับโมบายเกมนี่คืองานเกรด A บวกเลยนะคะ และตาแตกจริงๆกับช่วงแบ่งพาร์ทแต่ละเพลงคือดีมากค่ะ แอดชอบมาก พับจี เขาใส่ทุกอย่างลงมาหมด มีลูกเล่นให้คนดูเต้นตาม Blackpink และมีเกมให้เล่นไปพร้อมๆกับคอนเสิร์ตสนุกมากเลยจ้า ส่วน stage เพลง Ready for Love นั้นตรีมนางฟ้านางสวรรค์เวอร์สวยมาก ซึ่งตัวเพลง Ready for Love นั้นเพราะมาก เพลงดีเลยนะคะเพื่อนๆว่าไม่ได้เลยค่ะ comeback จริงของสาวๆน้อยกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ งานนี้มีแฟนๆแสดงความคิดเห็นเกมมากมายเลยค่ะ จนติดเทรนด์ Twitter เป็นที่นิยมในไทยกับ แฮชแท็ก BLACKPINKxPUBG ส่วนเพื่อนๆจะว่าอย่างไรนั้นมาดูกันเลยจ้า ในฐานะผู้บริโภคโมเดลคอนเสิร์ต เพลงและ perform พับ จี ทำได้ดีมากเลยนะ อย่าลืมว่าเป็นเกมไม่ใช่กราฟิก เอ็ม วี การที่จะให้ออกมาเหมือนคนจริงๆเป็นไปได้ยาก ฉากเปลี่ยนชุดไม่ติดเลย ความคิดเห็นส่วนตัว เอ ไอ อ่ะสวยชอบความเปลี่ยนชุดทุกเพลง ดูแล้วมันโอเคนะ หน้าผมก็โอเค ผมปิวยังดูไม่ขัดเลย ชอบมินิเกมเล็กๆ ติดอย่างเดียวมันมาแค่สิบนาที แถมเพลงที่รอก็มาครึ่งเพลง งงมาก จริงๆมันโอเคเลยนะ กราฟิกโอเคอยู่แต่บิงไม่เคยพอขอสิบชั่วโมง รับคำขอโทษเป็นโปรดิวเซอร์ comeback เท่านั้นค่ะ สุดท้ายค่ะสำหรับใครที่สนใจจะ stream เพลงก็อย่าลืมเข้าไปฟังกันได้ที่ Spotify นะคะ เขาเอาเพลงมาลงแล้วจ้า และนี่ค่ะก็คือ React หลังจากได้เห็นคอนเสิร์ตของสาวๆ Blackpink กับทาง พับ จี Mobile และคอมเมนต์จากแฟนๆที่แอดนำมาฝากจ้า ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ